สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่หูสู่คนครับมาพี่น้องมาพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ หอยโข่งนา นะครับหอยโข่งนาราด ราดน้ำจิ้มนะครับจิ้มไว้เรียบร้อยนะครับมีบางหน่วยหกเจ็ดหน่วยแปดหน่วยบ่ได้จิ้ม เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง มาตัวนี้ก็ราดไว้แล้วนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มเหนียวครับพี่น้อง เอามาไว้จิ้มน้ำเพื่อบ่พอนะครับโอ้ลมเย็นว่อยๆเลยเอากับผักกรอบนะครับผักกรอบเนี่ยบักงงเหี่ยวเนี่ยนี่บักมะระได้มาแต่ มันก็บ่สดปานใดพี่น้องเพราะว่าปลูกอยู่สวนนี่มัน เครือเหี่ยวเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอากะยามันขมอำลำคือเก่ามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ บ่ทันได้โคเล่เด้พี่น้องเอา โคเล่ก่อนหอยโข่งนาเด้พี่น้องบ่แม่นหอยเชอรี่ หลายเติบครับจิ้มแล้วเหลือซ้ำนี่เอามันสิกรุบๆกว่าหอยอัน เชอรี่อยู่พี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเบิ่งบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กับผักกรอบแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับ อืมกรอบดีเลย บ้าอืมเนี่ยครับ อืม หยุดพักเที่ยงเจอโรคบ่เห็นงาน อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ หามาจัดแซ่บๆหอยโข่งนามันสิต้มใหม่ๆนี่กรึบๆดีขนาด มื้อนี้บ่มีเมนูข้าวครับ เพราะว่า สองมื้อติดต่อแล้วเฮ็ดเส้นแขวบ่าวท้าว อืม เอาแบบนี้ล่ะ ลองเบิ่ง อืมผักกรอบเอาให้ อืม หัวลมออกกันพี่น้อง เย็นโซ้ยๆเลย งูเงี้ยว กินได้นะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าเอากินได้บ่กินได้ครับงูเงี้ยวหรือว่าบวบงู กินได้ครับ อืมลงจิ้มเหนียวเลย อืม อืม ยังกรอบ ยังกรอบยังขมอำลำคือเอา มื้อนี้เปลี่ยนหม่องพี่น้องมากินอยู่คันแท่หน้าอาจสิ แสบๆตาข้างหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่น้อยได้เขียดไปแล้ว อืม แจ่มก็ผัก ผักกะกรอบหอยกะกรุบ เมื่อวานนี้เจ็บเจ็บแขว กึบโลดอืมไข้ไข้ดีแต่เป็นทั้งหน้าพี่น้อง <laughs> เก็บออกบ่เบิด อืมตัวผู้เสื่องลุม <laughs> อืมตัวผู้ก็กรอบ เบิ่ง ลองจิ้มมันก่อน น่ะอื้อโอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้อง นี่ใส่กับจิ้มเหนียว อืม เทื่อละเทื่อละสี่หัวพี่น้อง <laughs> อืม บักกรอบมาทางพี่ก่อน บะ กรอบดีเลยพี่น้อง หอยแบบนี้บ่ต้องเอาอันเพิ่นก็ มันจะเป็นตาหอย บ่ต้องเอาออกพี่น้องมันบ่มี บ่มีตาหอยสามารถจิ้มแล้วก็กินได้เลยครับพี่น้อง หืม มื้อกินจุนะบ่ได้มา เพิ่นว่า ของแซ่บเนี่ยที่อยู่กับผู้มักเพิ่นว่าแม่นอีหลีพี่น้อง คือจั่ง บ่าวท้าวน่ะบ่มักประเภท ผัดประเภททอด ไปกินจั่งใดมันก็บ่แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้กินนี่ดอก คือสิบ่เป็นสร้างเนาะพี่น้องเนาะ คุมื้อกินข้าวเจ็บแข้ว ปั้นข้าวมาแล้วพี่น้อง อืมเหนียวตุยๆเลยตัวนี้ หวังว่าคือสิบ่มีก้อนหินอยู่ในหอยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีก้อนหินอยู่ในหอยก็ <laughs> เรียบร้อยเลยแหล้ว อ่า สองจิ้มสองจิ้ม ตัวนี้ตัวนี้จิ้มไอ้เหนียวเข้มข้นตัวนี้จิ้มใสพี่น้อง เพื่อพี่น้องอยากลองพี่น้อง บ่าวท้าวเอามาแต่ไส บักหอยไปงมมาบ่ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีเด้พี่น้องนำไร่นำนา ซื้อซื้อมาแต่ตลาดครับพี่น้อง เพิ่นเอามาขาย จิ้ม จิ้มเอาแต่หัวมัน เอาไว้ให้มันบ่าวท้าวถนัดทางนี้ อืม แซ่บสะใจครับพี่น้องเอ้ย ไผว่าเมืองอีสานแล้งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อ๋อ <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อยากกินอูปลาก็ได้กิน กินบักหอยก็ได้กินพี่น้อง อยากกินหยังอยากกินต้มปลาก็ได้กิน มันบ่แล้งพี่น้อง ลาบเทาก็ได้กิน อืม ผักกรอบ <coughs> เอิ้นผักอิหยังอะ บ่าวท้าวเอิ้นแต่ผักกรอบ อย่ากินแล้วก็แซ่บ กินแล้วก็แซ่บ กินแล้วก็กรอบพี่น้อง เบ้อลมว่อยๆ คักขนาด เทิงลมเทิงครึ้มเทิงแดดแน่ นะครับ ช่วงนี้หัวลมกำลังกำลังออก นะครับปลาก็สิบืนลีแล้วบัดนี้ เอาคนว่าสิไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อืม ได้จนแก่เนาะ อืม พี่น้องว่า กินแล้วขมไหมครับ มันก็ขมอยู่พี่น้องแต่ว่า ถ้ากินแกล้มมันก็ มันก็แซ่บ อืม น้ำตาซึมข้างซ้ายเบิ่งก่อน เผ็ด <laughs> อืม มื้อนี้ผักมาคักแท้ แซ่บผักพี่น้อง มันก็นะ อืม กรอบๆเลยเดี๋ยวนี้ บ้า จั่งใดน้อมื้อนี้คือแซ่บผักคักแท้ <laughs> อืม ลงตัวนี้ก็ได้ ว้า ผู้ลางคนเพิ่นว่า ตัดแหน่ก็ได้เด้อเพิ่นว่า แล้วกี่ที่หลายบ่ครับ ขี้ถี่ฮอดตัดคลิปบ่นี่ <laughs> อยากให้พี่น้องได้เบิ่งแบบเรียวๆพี่น้องคือเบิ่งไปตลอดเลย ปฏิว่าตัดตัวว่า อืม แซ่บคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา เหลือ หมากงูเงี้ยว สองหน่วยครับ หมากตัวผู้ สองหน่วย อืม แซ่บจวดคัก ดวนเติบ โอ้เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา แซ่บๆครับพี่น้องไปลองหามา จวดๆแซ่บๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ซื้อมาแต่ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง เห็นมันขาย นะครับเห็นมันขายก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับมีแต่หน่วยใหม่ๆงามๆบ่มีเน่าเลยเพิ่นเอามาใหม่นะครับพี่น้องก็ ลองนะครับไปหามาจัดมาจวดเบิ่งเพราะว่าหยัง น้ำธรรมชาติครับน้ำห้วยน้ำหองซุมื้อนี้บ่มีครับ เพราะว่า ก็สิว่าดับก็บ่แม่นคือหมายความว่ามีอยู่แต่แต่มันบ่พอกิน นะครับเนาะก็ หอยเชอรี่มีพอได้หอยจูบมีพอได้นะครับแต่ว่าหอยโข่งนานี่ มันเริ่มเบิดแล้วนะครับบ่าวท้าวเอามาปล่อยไว้หนอง ลงหนองครับบ่ได้อยู่ในกระชังเด้ในกระชังน้องสาวเพิ่นเลี้ยงอยู่แต่ว่าเอาลงหนองก็ลงนะครับเอาไว้เอาไว้ถ้าเอาไว้ถ้ากิน <laughs> เอาว่าสิกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับน้องสาวเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ถ้าขายให้อ้ายเพิ่นว่า เอาก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าแซ่บๆกรอบๆคักสุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ลมเย็นๆใต้ฮ่มม่วงครับเปลี่ยนวิวจักหน่อยเอาบรรยากาศทางนี้มาฝากพี่ตอนน้องแดดๆทางหลังนะครับตอนนี้นั่งอยู่ในฮ่มม่วงนะครับก็ฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ